เพจแอดมินต้น TP7 ซื้อขายรหัส ROV ปลอดภัย 100%ไม่โกง ไม่เกรียน ลิงก์อยู่ข้างใต้คลิปนะครับ ใครที่สนใจก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์และก็กดติดตามไปด้วยนะครับ โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ตอนนี้กูอยู่ผม SOGER วันนี้เราก็อยู่ในเกม ROV เหมือนเช่นเคยครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนเล่นลาวิวในตำแหน่งของ carry เลนมังกรครับสำหรับการตั้งค่าแนะนำให้เป็นโจมตีฮีโร่ที่มีพลังชีวิตน้อยสุดครับ ส่วนเซต rune ผมใช้เป็น Rage 10 Spirit 10 Dragon 10 ครับ พลังแฝงแน่นอนครับ เกมนี้ผมใช้เป็น Endless Cycle หรือว่าตายเกิดครับ โอเคครับ ก่อนอื่นผมจะให้ดูวิธีการเข้าเลนของ carry ก่อนครับ ก่อนอื่นให้เราสังเกตจาก minimap ครับ มีหน้าที่เป็นโรมมิ่งของฝั่งตรงข้ามไม่ได้อยู่ในเลนครับ ซึ่งตอนนี้ในเลนมีแค่เทโอนัส carry ตัวเดียว เราเวล2ก่อนเรากดได้แน่นอนครับ ถ้าปะทะกันตรงๆ ตอนนี้เราสู้ได้ เพราะเทโอนัสไม่มี passive ครับ passive ของเทโอนัสต้องมีเพื่อนอยู่ใกล้ๆนะครับ พลังโจมตีมันถึงจะเพิ่มขึ้น 8%ถ้าเป็น 1-1 เราวัดได้แน่นอนเลยครับ แต่มันพลาดอย่างเดียวครับ เกมนี้ mage เราเคลียร์ได้ก่อน แต่เขาเลือกที่จะไปเวทเลนบน แตกต่างจาก mage ฝั่งตรงข้ามเห็นไหมครับ เขารีบเคลียร์แล้วเขารีบลงมาปิดเลนล่างทำให้เราเสีย flicker ไปนะช็อตนี้ ก็อย่างว่านะครับเกมนี้เราไม่ได้กดใน stream เราไม่ได้กดในระบบทีม 5 เพราะฉะนั้นแน่นอนการ call เกมมันมีปัญหาอยู่แล้วครับ แต่มันน่าเสียดายมากเลยครับ เกมนี้เราควรจะกดได้ก่อน และเราควรจะเคลียร์ wave ที่ 2 ได้ก่อนครับ เพราะว่าซาต้าเราเคลียร์ได้ก่อน เราเวล2ก่อนเทล ถ้ามันลงมาปิดก็จะเป็น3ต่อ2ครับ เผลอๆฆ่าเทลได้ด้วยครับ แต่ว่ามันทะเลาะกันไงเกมเนี้ยตั้งแต่ตอนเลือกตัวละไฮยาเตะ jungle ทำให้หลายคนไม่พอใจครับไฮยาเตะก็เลยด่าพ่อคนอื่นกลับไป เกิดการทะเลาะกันเกิดขึ้นครับ แต่มันไม่ใช่ประเด็นสำคัญครับ ตอนนี้คือฝั่งตรงข้ามเลือกที่จะเข้ามาหาเลส เราบวกได้แน่นอนครับ มีหน้าต้นเกมมันไม่ได้ถึกเลยครับ patch นี้มีหน้าเป็นโรมมิ่งที่เก่งมากเลยครับ มันได้รับการ buff เรื่องของ skill ที่เป็น true damage skill ฟื้นฟูพลังชีวิต ต่อมาผมจะให้ดูวิธีการยืนเลนเมื่อเราอยู่คนเดียวครับ เพราะบางจังหวะโรมมิ่งเขาจำเป็นต้องทิ้งเราครับ เขาอาจจะต้องไปช่วยเลนอื่นอะไรแบบนี้ครับ ตอนนี้เราจะไม่ทำการเคลียร์ creep ในเลนครับ เราเวล3ครับ เราจะทำการตี creep ตัวเล็กตัวนี้ก่อน เราไม่ควรจะเสี่ยงออกไปตี creep กับเทโอนัสฝั่งตรงข้ามโผล่หมดแล้ว ถ้าเราตี creep ตัวนี้ตาย wave creep เข้า เราจะเวล4ครับ และเราสามารถเปิดเทลได้ก่อนจาก ultimate เราจะได้เปรียบครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะสังเกตนะครับ ตอนนี้เราเวล3จะเวล4ครับ พอเราเวล4ผมจะยิง ultimate ยัดทันทีเลยครับ ultimate ยัดไป skill 2เข้าไปครับ ไล่ยิงเห็นไหมครับ แค่นี้เราก็สามารถสู้ในเลนได้แล้ว ก็เทโอนัสมันอยู่คนเดียวนะ มันไม่มี passive อย่างที่บอกไปครับ มันต้องมีเพื่อนอยู่ใกล้ๆ ในการปะทะกันในเลนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งของ carry ตำแหน่งของ offlane ถ้าเรารู้ skill ของฮีโร่ที่เราต้องปะทะด้วย รวมถึงเงื่อนไขต่างๆของมัน เราก็จะได้เปรียบอย่างที่เห็นครับ ต่อมาผมจะแนะนำวิธีการหาเงินในตำแหน่งของ carry นะครับ หลักๆ อันดับแรกก็แน่นอนครับ เราเคลียร์ creep ในเลนได้ก่อน หลังจากนั้นเราก็จะมีหลายอย่างให้ทำครับ ไม่ว่าจะเป็นการตีนก ตี creep ตัวเล็กด้านข้าง แท็ก creep เลนกลาง หรือแม้แต่เปิดมังกรครับ เราสังเกตจาก minimap ได้ครับ ตอนนี้ล่างมี 3 คนกำลังจะวิ่งมาล่างอีก 2 คนครับ เราจะมี 5 นะครับ team fight ยังไงเราก็สู้ได้ครับ ไม่มีทางที่ฝั่งตรงข้ามจะสู้เราได้ ยิงมังกรได้ครับ เก็บมังกรให้ได้ รู้สึกว่าช็อตนี้จะเป็นช็อตที่ team fight มันต่อเนื่องครับ เราต้องหาตำแหน่งในการยืนยิงของเราให้ได้ครับ เป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับ carry ตรงนี้เราสามารถยิงได้ครับ แต่พอดีแลกตั้งโล่เราก็ต้องถอยมาเก็บเลือดก่อน นี่ครับ พอดีแลกไล่มา เพื่อนเราโดนไล่ครับ เพื่อนเราตาย อย่างน้อยเราก็ต้องเก็บให้เพื่อนเราได้ 1 ตัวครับ ไม่ต้องรีบครับช็อตนี้ flicker ออกไปก่อน แล้ววิ่งออกมาครับ กด skill 2กัน skill ไว้ก่อนครับ skill 1ไล่ยิงไปเรื่อยๆ ไม่มีใครฆ่าเราได้แล้วครับ ตอนนี้เรายิงฟรีได้เลย นี่เป็นตำแหน่งการยิงที่ perfect แล้วครับ
Wow.
ต่อมาจะเป็นช่วงสาระ skill ของลาวิวครับ เริ่มจาก skill ultimate ของมันเลย นี่เรียกได้ว่าเป็นจุดเด่นที่สุดของลาวิวเลยครับ เราจะยิงกระสุนแสงออกไปครับ สามารถยิงได้ทั้ง map เลย ถ้าโดนฮีโร่ฝั่งตรงข้ามก็จะ stun ครับ วิธีในการยิงให้เราสังเกตจาก minimap แล้วยิงทันทีครับ เห็นไหมครับ มันจะ stun ได้ง่ายมาก ในการยิง ultimate ให้เราโฟกัสที่ minimap เป็นหลักครับ เราจะสังเกตเห็นได้จาก minimap เพราะว่าจังหวะที่เราลาก ultimate ไป เราจะเห็นเส้นครับ และลากเส้นให้ไปโดนหน้าฮีโร่ฝั่งตรงข้าม นี่คือวิธี basic ที่สุดในการยิง ultimate ของลาวิวแล้วครับ ไม่ใช่ว่าดูจากแค่หน้าจอตรงด้านหน้า ต้องลากไปเลื่อนไปหาอย่างนั้นมันไม่ใช่นะครับ ส่วนเรื่องของระยะเวลาในการ stun จะขึ้นอยู่กับระยะทางที่เรายิงออกไปครับ ยิ่งระยะทางไกลยิ่ง stun ได้นานครับ ต่อมาจะเป็น skill passive ของลาวิวครับ passive ของลาวิวเมื่อเราโจมตีปกติครบ 3 ครั้ง การโจมตีครั้งที่ 4 ของเราจะเป็นการยิงแบบต่อเนื่อง 3 นัดครับ โดยกระสุนแต่ละนัดจะสร้างความเสียหายที่ 40%ถ้าเรายิงโดนเป้าหมายเดิมทั้ง 3 นัด ก็จะสร้างความเสียหายทั้งหมด 120% damage มันจะแรงขึ้น 20%ถ้าเรายิงโดนเป้าหมายเดิมทั้ง 3 นัด ต่อมาจะเป็น skill 1ครับ เราจะทำการ buff อาวุธครับทำให้ damage ที่ยิงออกไปมันแรงขึ้น รวมถึงเราจะสามารถยิงกระจายได้ครับ สูงสุดที่ 3 เป้าหมาย แต่เป้าหมายต้องอยู่ด้านหน้าของลาวิวเท่านั้นนะครับ ถึงจะสามารถยิงกระจายได้ ระยะเวลาในการ buff ของ skill นี้จะอยู่ที่ 5 วินาทีครับ รู้สึกช็อตนี้จะมี team fight เกิดขึ้นครับ รู้สึกจะเป็นช็อตที่แก๊กวิ่งมานี่ไง มี team fight เกิดขึ้นไม่ต้องรีบนะครับ เราก็แค่ยิงไปเรื่อยๆก่อนครับ ถ้าไม่ไหวเราก็วิ่งถอยออกมาก่อน เราสังเกตจาก minimap ก่อนครับ carry เราไฮยาเตะที่เป็น jungle เขาดันเลนกลางเข้า เขากำลังอ้อมมาครับ เราจะเล็ง stun ไปที่ดีแลกก่อนครับ เพราะไฮยาเตะจะเข้าไปเก็บดีแลกได้ ที่เหลือเราก็แค่ยืนยิงจากด้านหน้าครับ มันจะไม่มีใครมาขัดเราได้ครับ เห็นไหมครับ ยิงฟรีอีสปอร์ตครับ แค่นี้ team fight เราก็ชนะได้แบบ easy แล้วครับ เพราะเราสามารถตัด mage ฝั่งตรงข้ามออกไปจาก team fight ได้ก่อนด้วยการเปิดด้วย ultimate ของเรา และให้ไฮยาเตะที่อ้อมมาจากด้านหลังเก็บดีแลกไปก่อนครับ ยังไง fight เมื่อกี้เราก็ชนะครับ เราชนะ teamfight เราก็ตีป้อมต่อได้ เก็บมังกรต่อได้ครับ เราเป็น carry เราก็เปิดได้ครับ ไม่ต้องรอให้ jungle มาเปิด ตอนนี้ damage เราพอในการเก็บมังกรแล้ว ป้อมแตกเราไปเปิดมังกรต่อเลยครับ เกมนี้รู้สึกว่าจะมีแค่เรานะที่เอามังกรให้ เดี๋ยวนะ รู้สึกผมจะลืมพูดเรื่องของ skill 2ไปใช่ไหมครับ เมื่อเรากดใช้ครับ เราจะวิ่งเร็วขึ้น รวมถึงเราจะได้รับโล่มาครับ โล่สามารถใช้กัน skill ได้1ครั้ง ย้ำนะครับ กันได้แค่ skill ไม่สามารถกันการโจมตีปกติได้ครับ นอกจากนี้การโจมตีครั้งถัดไปของเราจะติดคริ 100%ครับ ถ้าเราไม่มี passive เราก็จะติดคริแค่1นัด แต่ถ้าเราติดผลของ passive อยู่ เราก็จะติดคริ3นัดครับ รู้สึกช็อตนี้จะมี teamfight เกิดขึ้นที่เลนกลางครับ เราอยู่เลนล่างเรายิง ultimate ไปได้ครับ ดูจาก minimap ประกอบเหมือนเดิมยิงไปครับ มันใช้ flicker หลบครับ น่าเสียดายมาก ถ้าช็อตเมื่อกี้มีหน้าไม่ใช้ flicker หลบเขาโดน stun แบบเต็มๆแน่นอนเลยครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของการสลับเลนของ carry ครับ หลายคนจะสังเกตเห็นได้ว่าป้อมเลนล่างฝั่งตรงข้ามแตกแล้ว แต่ป้อมเลนบนฝั่งตรงข้ามยังไม่แตกทำไมผมถึงยังไม่สลับเลน เหตุผลมันง่ายๆครับ พอป้อมเลนบนของเรามันแตกครับ ถ้าเราขึ้นไปเล่นเราจะไม่มีพื้นที่ในการเล่นครับ ช็อตนี้มี teamfight เกิดขึ้นครับ ไม่ใช่ปัญหาครับ เพราะตำแหน่งการยิงของเราตอนนี้มัน perfect แล้วครับ ไม่มีทางที่มันจะเข้ามาล้วงเราได้ แค่จะเข้าหาตัวเรายังยากเลยครับ ตอนนี้เห็นไหมครับ เรายิงเก็บไปได้ไม่ใช่ปัญหาครับ หลังจากนั้นก็ไปดัน creep เลนกลางเข้า ตีป้อมเลนกลาง สังเกต minimap ครับ roam กับ carry ฝั่งตรงข้ามอยู่เลนล่าง มันกำลังวิ่งมาเลนกลาง รอยิง ultimate ดักเลยครับ วิ่งมายิง ultimate ดักเห็นไหมครับ โดน 100%ครับ ดึงมาต่อ combo ได้ แค่นี้ก็ easy แล้วครับ เก็บได้แบบโคตรง่าย เห็นไหมครับ เรื่องของการสังเกต minimap มันเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ไม่ว่าเราจะเล่นตำแหน่งไหน มันจะช่วยทำให้เราอ่านเกมได้ง่าย และเราจะเล่นได้ง่ายครับ
Wow.
การเล่น carry ก็ไม่ใช่ว่าเราจะไม่คิดอะไรเลยนะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าจังหวะ teamfight เราควรทำอะไร เราเปิดให้เพื่อนได้ก่อนได้ไหม ทุกอย่างมันต้องคิดนะครับ ไม่ใช่ว่าเล่น carry จะรอแต่ยืนยิงอยู่ข้างหลังโลมมิ่งมันไม่ใช่ครับ บางจังหวะโลมมิ่งเขาเข้าไปเปิดให้เราแล้ว เขาอาจจะไม่สามารถกลับมากันเราได้ เราต้องหาตำแหน่งในการยิงของเราให้ได้ครับ มันจะช่วยทำให้เราเล่น carry ได้ดีขึ้นแน่นอนครับ ถ้าคนไหนที่เล่น jungle มาก่อน แน่นอนว่ามันจะง่ายนะครับในการหาตำแหน่งในการยิงของเรา เพราะอะไรครับ เพราะคนที่เคยเล่น jungle มาก่อน เราจะรู้ครับว่าป่าฝั่งตรงข้ามเขาจะเข้ามาล้วงเรายังไง เขาจะฟาร์มเสร็จตอนไหน จังหวะ teamfight ตอนนี้เขาจะเข้ายังไง เพราะเราเคยเล่นมาก่อนไง เราเคยไปล้วงมาก่อนครับ เพราะฉะนั้น pro player หลายคนเห็นไหมครับ เขาก็เลือกที่จะเอาป่าไปเล่นเป็น carry ครับ ไม่ว่าจะเป็น 007x First One Default N เราก็จะเห็นได้บ่อยครับ ช็อตนี้เป็นช็อตที่เราลงมาเคลียร์ creep เลนล่างครับ เราเคลียร์เลนล่างเสร็จเราก็วิ่งไปเลนกลางต่อครับ แต่เซนิเทียครับเขาโผล่ที่เลนกลางสังเกต minimap ไว้ครับ ถ้าฝั่งตรงข้ามโผล่ยิง ultimate ไปครับ ดู minimap ประกอบเหมือนเดิม โดนไปที่ดีแลกโอเมนจับต่อแค่นี้ก็ easy แล้วครับ ยิงฟรีอีสปอร์ตครับเหมือนเดิมครับ ยิงฟรีไปเรื่อยๆครับ flicker เข้าไปไล่ยิงได้เลยครับ ไม่ใช่ปัญหานะครับสำหรับเทวนัท
Wow.
Teamfight ช็อตนี้ถือว่าเราคุ้มมากเลยครับ เราเก็บไปได้ถึง 4 ตัว ฝั่งตรงข้ามเหลือแค่เด็กสตาตัวเดียวครับ แน่นอนว่ามันกันได้ครับ มันจะกันได้เพราะว่ารถถังเลือดเราเหลือน้อย มันมี ultimate ยื้อได้ครับ แต่ว่า wave ต่อไปมันกันไม่ได้แน่นอนครับ wave นี้ต้องยอมก่อนครับ ยิงดื้อๆเลยครับ ยังไงเราก็รู้ครับว่ามันกันได้เพราะมันมี ultimate ครับ มันหมด ultimate ไปแล้วครับ ultimate มันเสียไปแล้ว ดูจาก minimap ครับยิง ultimate stun โดน 100%ครับ เห็นไหม แค่เราดู minimap ครับ การยิง ultimate ของเรามันจะง่ายมาก ก็อย่างที่เห็นครับ เพียงแค่เราสังเกต minimap เราก็เล่นทุกตำแหน่งได้ดีขึ้นแล้วครับ ช็อตนี้รู้สึกจะเป็นช็อต teamfight แบบต่อเนื่องครับ เรายิงได้ครับ แต่ว่าโรมมิ่งเราตายเราถอยออกมาก่อนครับ mage เราเข้าไป เรารอให้ mage เราเข้าไปหาจังหวะยิงจากข้างนอกครับ damage ไม่โดนเราเลยนะครับ ต้องบอกว่าแทบจะไม่โดน damage เลย เพราะตำแหน่งการยืนของเราเกมนี้มันเรียกได้ว่า perfect เลยนะครับ สังเกตจาก minimap เหมือนเดิมครับ cooldown ultimate กลับมา มันโผล่เรายิงทันทีนะครับ เห็นไหมยิงทันทีเลยครับ โดนครับ ยังไงก็โดนครับ กดดูดใหญ่ครับ ไม่ตายครับ นี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะเล่นตำแหน่งไหน มันจะมีผู้เล่นบางคนเว้ย ไม่ชอบดู minimap นะครับ มันจะจ้องแต่จอข้างหน้า มันไม่ดู map เลย เพราะฉะนั้นก็ไม่ว่าเราจะเล่นตำแหน่งไหนนะครับ ผมอยากให้เราสังเกต minimap ทุกครั้งที่เล่นครับชำเลืองไปมองก็ได้ครับ มันจะทำให้เราตัดสินใจในการทำอะไรหลายอย่างได้แบบถูกต้องนะครับ มันจะไม่ตัดสินใจผิด เขาจะเรียกการทำแบบนี้ว่าการอ่านเกมนั่นแหละ มันก็ easy อยู่แล้วนะครับ แต้มเราได้ 14.1 ครับ ฆ่า 9 ตาย 0 assist 14 เงินเราก็รวยรางวัลเราก็เอามาโคตรเยอะ damage 32% damage ที่รับ 9.6%นี่เรียกได้ว่าเป็น perfect ของ carry แล้วนะครับสำหรับเกมนี้ ตำแหน่ง carry ก็เป็นตำแหน่งที่ต้องแบกช่วง late game นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเข้าสู่ช่วง late game แล้วอย่าใช้เหตุผลไร้สาระแบบที่ว่าไม่ได้ยิง roam กันไม่ดีอะไรแบบนี้ครับ มันเป็นแค่ข้ออ้างของคนที่เล่นแครอทนะครับ มันไม่ใช่ carry นะนั่นคือแครอทครับ เราต้องหาตำแหน่งการยิงให้ได้ คิดหน่อยนะครับ ตอนเล่น carry มันก็เป็นตำแหน่งที่ต้องดู minimap นะครับ บางจังหวะก็เปิดได้ บางจังหวะก็ chain CC ต่อกับเพื่อนได้ มันก็ทำให้เราเล่น carry ได้ดีขึ้นอยู่แล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปของผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ